หลังจากที่เราเพิ่งได้ชม Alien Romulus เอเลียนเรื่องล่าสุดที่เพิ่งเข้าฉายไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ทางผู้สร้างก็ไม่ปล่อยให้เราเคว้งนานครับ โดยในช่วงต้นปี 2025 ก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่เกี่ยวกับเอเลี่ยนมาให้เรารับชมกันกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Alien Earth ซึ่งซีรีส์ Alien Earth เป็นซีรีส์ที่จะถูกสร้างโดย FX และจะลงสตรีมมิ่ง Hulu ในอเมริกา ส่วนทางบ้านเราและประเทศที่ไม่มี Hulu ครับ ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะมาลงสตรีมมิ่งทาง Disney Plus แทน ก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับว่าทางโซนของบ้านเรานั้นจะมีการฉายซีรีส์เรื่องนี้ในทางไหน แต่ก็ไม่น่าจะพลาดครับ Disney Plus ก็น่าจะเป็นช่องทางที่เราน่าจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ แต่ก่อนที่เราจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ภายในต้นปีหน้าครับ เรามาอัปเดตข้อมูลกันดีกว่าครับว่าตอนนี้มีข้อมูลอะไรเปิดเผยมาให้เรารู้บ้าง รวมถึงข่าวลือและความเป็นไปได้ต่างๆ ที่เราน่าจะได้เห็นกันในซีรีส์ มากันที่ประเด็นแรกครับไทม์ไลน์ของซีรีส์เรื่องนี้จะอยู่ตรงไหนของเนื้อเรื่องเอเลี่ยนทั้งหมด ซีรีส์เรื่องนี้ผู้สร้างมีการเปิดเผยว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 30 ปีก่อนเอเลี่ยนในภาคแรก นั่นก็หมายความว่า Alien Earth จะเล่าเรื่องราวย้อนไปไกลกว่าภาคต้นอย่าง Prometheus ซะอีกครับ ซึ่งหลังจากได้มีการเปิดเผยประเด็นนี้ออกมาว่าจะมีการเล่าเรื่องราวย้อนไปไกลกว่า 30 ปี จากเอเลี่ยนในภาคแรก ก็มีการเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และการตั้งคำถามออกมาเป็นจำนวนมากนะครับว่าการเล่าเรื่องราวย้อนไปไกลกว่าภาค Prometheus ซะอีกเนี่ยจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อตามที่เราเข้าใจถ้าใครติดตามเอเลี่ยนมาครบทุกภาคครับ เราจะเข้าใจเหมือนๆกันว่าในภาค Prometheus และต่อด้วย Alien Covenant ทั้งสองภาคนี้เนี่ยมีการเล่าเรื่องราวให้เราเข้าใจว่าหุ่น Android ที่ชื่อว่าเดวิดคือผู้ที่สรรสร้างและพัฒนาเอเลี่ยนที่เราเรียกว่า Xenomorph เนี่ยขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเล่าเรื่องราวของเอเลี่ยนย้อนไปไกลมากกว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวให้มันย้อนแย้งกับสิ่งที่เคยเล่าไว้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับและหลายคนก็สงสัยเป็นอย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าพอเขาเลือกที่จะเล่าเรื่องราวแบบนี้ มันเล่าออกมายากแน่นอนครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ เพราะหากว่าเราย้อนกลับไปดูภาพยนตร์ภาค Prometheus และ Alien Covenant ดีๆเนี่ย เราจะพบว่ามีตะกอนบางอย่างอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูภาค Prometheus ดีๆเนี่ย เราจะพบว่าในห้องโถงที่มีการเก็บสสารดำที่เรียกว่า Black Goo แล้วก็ร่างของผู้สร้างเอาไว้ ในห้องนั้นจะมีประติมากรรมฝาผนังบางอย่างครับ มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่มีรูปทรงลักษณะคล้ายๆกับเอเลี่ยนหรือซีโนมอร์ฟตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าคิดครับ มันทำให้เราย้อนกลับมาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วเอเลี่ยนที่มีลักษณะแบบซีโนมอร์ฟอาจจะเคยมีตัวตนมาก่อนหน้านั้นแล้ว ไม่ได้ถูกสร้างจากเดวิดแบบที่เราเข้าใจกัน ถัดมาครับอีกตะกอนหนึ่งที่ทำให้เราพอจะคิดต่อได้ก็คือตะกอนที่ถูกหยอดไว้ในภาค Alien Covenant ครับโดยฉากนี้เป็นฉากที่เดวิดกำลังเล่าเรื่องราวการพัฒนาสายพันธุ์เอเลี่ยนของเขาให้กับกัปตันยาน Covenant ฟังครับโดยจากถ้อยคำที่เดวิดพูดออกมาเนี่ยมีประโยคนึงที่น่าสนใจมากๆครับเพราะเดวิดมีการเอ่ยถึงเอเลี่ยนที่เขากำลังพัฒนาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอิจฉาและเป็นสัตว์สวยงามในตำนานพอเราจับประเด็นมาที่ประโยคนี้ครับซึ่งมีการเอ่ยคำว่าตำนานออกมาเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถคิดต่อได้ครับว่าจริงๆแล้วเดวิดไม่ได้สร้างซีโนมอร์ฟขึ้นมาใหม่แบบ 100% แต่สิ่งที่เขาทำน่าจะเป็นการพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตเลียนแบบสัตว์ในตำนานที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อนานมาแล้วจากการที่ได้ศึกษาเรื่องราวของผู้สร้างโดยสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ว่ามานี้อาจจะเคยถูกสร้างมาแล้วครั้งหนึ่งโดยผู้สร้างหรือ Engineer หรือถ้าจะให้มโนไปไกลมากกว่านั้นครับจริงๆแล้วสัตว์ในตำนานที่ว่ามานี้อาจจะเป็นผู้สร้างที่สร้าง Engineer ขึ้นมาอีกทีก็ได้ครับโดยที่เราเห็นว่า Engineer ที่พยายามสร้างสิ่งมีชีวิตในดาวต่างๆจริงๆแล้วการสร้างมนุษย์ขึ้นมาของ Engineer Engineer อาจจะพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตในตำนานที่สร้างพวกเขาขึ้นมาอีกทีหนึ่งเป็นห่วงโซ่วนเวียนแบบนี้ก็ได้ครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราลองคิดแล้วก็จับประเด็นมาเล่นๆนะครับว่ามันมีการหยอดมาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีเรื่องราวอะไรพอให้เล่าได้บ้างขนาดเราแค่ลองคิดเล่นๆแบบนี้เนี่ยเรายังคิดต่อได้เยอะแยะมากมายเลยครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่าห่วงอะไรครับกับการที่เล่าเรื่องราวของเอเลี่ยนย้อนไปไกลกว่าภาคแรกถึง30ปีเนี่ยคิดว่าทีมผู้สร้างน่าจะคิดมาดีแล้วแล้วก็มีประเด็นให้เล่าเยอะแยะมากมายแน่นอนครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าประเด็นต้นกำเนิดของเอเลี่ยนจะเป็นประเด็นที่เราสงสัยกันมากที่สุดก็ตามแต่เราไม่แน่ใจว่าเรื่องราวของเอเลี่ยนจะถูกเน้นมากขนาดนั้นไหมเพราะว่าจากข่าวลือที่หลุดออกมาครับมีการลือออกมาว่าตัวละครสำคัญในเรื่องตัวหนึ่งครับมีการระบุในคำภาษาอังกฤษว่า a new type hybrid meta human ซึ่งตรงนี้ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณว่าเป็นมนุษย์ลูกครึ่งที่มีความพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า Meta Human ที่พูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็น ลูกครึ่งมนุษย์กับอะไร ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นลูกครึ่งมนุษย์กับเอเลี่ยนครับ ไม่น่าจะเป็นไอเดียที่ไปไกลขนาดนั้น แต่ถ้าให้เราเดาเราคิดว่า Meta Human ที่เป็นไฮบริดที่พูดถึงนี้เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่คล้ายๆกับไซบอร์กครับ อาจจะเป็นคล้ายๆครึ่งมนุษย์แล้วก็ครึ่ง Android อีกทีหนึ่ง ก็จะสอดคล้องกับอีกข่าวลือหนึ่งครับว่าในซีรีส์เรื่องนี้อาจจะมีการเน้นเล่าเรื่องราวไปที่ AI และมนุษย์ ที่มีเส้นแบ่งที่ค่อนข้างจะเลือนลางลงเรื่อยๆครับ อาจจะเล่าเรื่องราวที่ AI หรือ Android เนี่ยมีความใกล้เคียงมนุษย์มากเกินไป โดยเจ้ามนุษย์ไฮบริดที่เป็นข่าวลือคนนี้ครับจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเวนดี้ซึ่งตามข้อมูลที่ระบุไว้ในเว็บ IMDb นะครับคนที่จะแสดงเป็นเวนดี้ก็คือนักแสดงที่มีชื่อว่าซิดนีย์เซลเลอร์นักแสดงสาววัย 28 ปี ซึ่งสารภาพตามตรงนะครับว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงท่านนี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าบทบาทของเธอเป็นไปตามข่าวลือที่ว่ามันนี้แล้วก็แน่นอนว่าบทของเธอจะต้องเด่นมากๆครับและอาจจะเป็นบทแจ้งเกิดให้เราได้รู้จักนักแสดงคนนี้กันมากขึ้นก็เป็นได้ครับ ถัดจากเวนดี้ครับอีกตัวละครหนึ่งที่มีข่าวลือออกมาว่าเขาจะเป็นตัวละครสำคัญเหมือนกันก็คือ ตัวละครนี้จะมีชื่อว่าเฮอร์มิสครับเฮอร์มิสจะเป็นคุณหมอของบริษัทเอกชนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นบริษัทอะไรจะใช่เวแลนหรือเปล่า เพราะว่าในข่าวเนี่ยเขามีการระบุแค่ว่าเป็นบริษัทเอกชนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเฉยๆครับและนอกจากนี้ชื่อตัวละครสำคัญที่มีชื่อว่าเฮอร์มิสนี้เนี่ยตามข่าวเขาว่ากันว่าเฮอร์มิสจะเป็นชื่อเล่นของตัวละครอีกทีหนึ่งครับเราก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้จะรับบทโดยนักแสดงคนไหนเพราะว่าตามข้อมูลจาก IMDb ที่เปิดเผยมาเนี่ยเรายังไม่เจอนักแสดงท่านไหนที่เล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเฮอร์มิสเลยครับเพราะฉะนั้นเฮอร์มิสที่ถูกเอ่ยถึงในข่าวลือนี้อาจจะเป็นตัวละครลับที่ยังไม่มีการเปิดเผยนักแสดงออกมาหรือจะเป็นชื่อเล่นของตัวละครที่มีการเปิดเผยมาแล้วก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งครับและถ้าเราดูจากรายชื่อนักแสดงที่เปิดเผยมาทั้งหมดในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยโดยส่วนตัวของผมเองผมคุ้นหน้าแค่คนเดียวครับก็คือนักแสดงที่มีชื่อว่า Alex Lawther โดย Alex Lawther เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง The End of the Fucking World ครับซีรีส์ของทาง Netflix ซึ่งตามข้อมูลที่ระบุไว้พ่อหนุ่มคนนี้จะแสดงเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า CJ ครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า CJ จะมีบทบาทสำคัญมากน้อยขนาดไหนและ CJ จะเป็นคนเดียวกับ Hermit หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปติดตามในซีรีส์เต็มๆกันอีกทีครับตามข้อมูลที่มีมาตอนนี้เรายังมีข้อมูลกันแค่ประมาณนี้ครับ และนอกเหนือจากข่าวลือเกี่ยวกับเนื้อหาและตัวละครเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วข่าวนอกเหนือจากนี้ก็คือมีข่าวออกมาว่าเขามีการวางแผนที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ไว้มากกว่า1ซีซั่นแน่ๆครับโดยแผนในระยะแรกที่มีข่าวออกมาก็คือเขาจะมีการเขียนบทไว้2ซีซั่นก่อนแล้วก็หลังจากนั้นน่าจะรอดูความสำเร็จของซีรีส์อีกทีหนึ่งครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนก็คงอยู่ที่กระแสและเสียงตอบรับจากแฟนๆนะครับและถ้าหากตัวซีรีส์มันออกมาไม่ดีเนี่ยอย่าว่าแต่ซีซั่น3 4 5 เลยครับบทในซีซั่น2ที่น่าจะมีการเขียนไว้แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มาเอาใจช่วยไปด้วยกันครับขอให้ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาดีเราจะได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเอเลี่ยนเนี่ยได้เสพกันไปยาวๆเลยอ๋อแล้วก็เกร็ดเล็กๆที่หลายคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือ Alien: Earth เนี่ยมีการมาถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยแล้วก็มีงบประมาณการลงทุนมากถึง 3,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนับว่าเป็นภาพยนตร์และซีรีส์ที่มีการลงทุนถ่ายทำในประเทศไทยสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยครับและนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารทั้งหมดที่เรามีการรวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับรู้กันนะครับและถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ของเราคอนเทนต์ของเรามีชื่อว่า หนังทอด PODCAST ครับ PODCAST สั้นๆ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของหนังให้ทุกท่านได้รับรู้กันในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Tehcarus และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ